ค่ะท่าต่อไปนะคะก็คือท่า Overhead Tricep Extension นะคะท่านี้ค่ะก็จะได้บริเวณหลังแขนเต็มๆเลยนะคะแต่ว่าเราจะอยู่ในลักษณะนั่งแบบนี้นะคะอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากเช่นเคยนะคะสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ภายในห้องได้เลยค่ะก็คือมีเก้าอี้หนึ่งตัวนะคะแล้วก็ขวดน้ำขวดใหญ่หนึ่งขวดเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะนะ step แรกค่ะก็ให้เราถือขวดน้ำลักษณะแบบนี้นะคะกำแบบนี้เลยทั้งสองมือนะคะแล้วก็ชูขึ้นบริเวณเหนือหัวศีรษะของเรานะคะหลังจากนั้นค่ะให้เราเนี่ยล็อกบริเวณข้อศอกของเรานะคะไม่ให้กางออกแบบนี้นะคะให้อยู่บริเวณแนบข้างหูเราแบบนี้ อ่านะคะแล้วก็ step ถัดมานะคะให้เราค่อยๆลดบริเวณขวดน้ำค่ะไปทางด้านหลังให้เลยหัวลงไปแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ค่อยออกแรงนะคะจากหลังแขนนะคะเกร็งแล้วก็ดันขึ้นมานะคะแล้วก็หายใจออกจังหวะลงแบบนี้หายใจเข้าจังหวะขึ้นหายใจออก เกร็งหลังแขนแบบนี้นะคะพยายาม control ค่ะข้อศอกของเรานะคะไม่ให้กางออกอย่าลืมว่าต้องนั่งหลังตรงด้วยนะคะแล้วก็เกร็งหน้าท้องไปด้วยค่ะทำแบบนี้นะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง สามถึงสี่ เซตนะคะ หลังตั้งตรงแบบนี้ด้วยนะคะเกร็งหน้าท้อง ยกขึ้น เป่าลมหายใจออกนะคะลงไปหายใจเข้าค่ะ ตอนที่ดันเนี่ยใช้บริเวณหลังแขนในการดันขึ้น ระดับที่ลงนะคะสามารถลงได้ลึกนะคะจะรู้สึกว่าตึงบริเวณหลังแขนแล้วก็ค่อยๆผลักขึ้นแบบนี้